อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ว้า โอ้
ชอบไหมสาวป้อนเลยลูก
กินข้าวพร้อมกับรอยยิ้ม
อ่ะ ใส่อีก
กินข้าวเปล่าเหรอ กินข้าวเปล่าเหรอ
อร่อยไหมครับลูก
หนึ่ง สอง สาม โอ้โห คำใหญ่มากอ่ะ โอ้โห
มะม๊าป้อนทำไมไม่กินแบบนี้
โอ้ย
มีสาวๆ มาป้อน
มีทิชชู่ไหมคะ
เอาทิชชู่ให้หน่อยกุ้ง
ขโมยทิชชู่หน่อย
นี่ครับ
ขโมยทิชชู่หน่อยค่ะ โห พลังก็ไม่ขึ้นสักทีเนี่ย
โอ้ ต้องเพิ่มพลัง
ก็ไม่ขึ้นสักที เฮ้ย
พลังไม่เพิ่มต้องกินเยอะๆ ลูก
พลังก็พี่ก็ไม่ขึ้นสักทีค่ะ อ่ะค่ะ
เพิ่มพลังอีก
โอ้ กินได้ 10 คำนี่พี่ไม่ต้องไปแล้ว <laughs> กิน 10 คำเลยป่ะ เอา 10 คำเลยป่ะ
กินเองได้ป่ะกินโชว์
ไหนกินเองโชว์เลย โอ้ย ตักอีก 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 ตักอีก
ลองซดน้ำซุปให้พี่เขาดูได้ไหมลูก
ซดยังไงคะ
ซดนะ
กินอร่อยมาก กินอร่อยมาก
อ่ะ ตักลูกตัก
ซดเด้ ซดโชว์
เอ้ย นี่ เก่งนะเนี่ย กินข้าวเองเนี่ย โอ้โห โอ้โห เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมไหมคะ เยี่ยมไหมคะ
ลองซดน้ำซุปสิลูก
ซดยังไงคะ โอ้โห กินแซ่บมากลูก โอ้โห กินแซ่บ กินแซ่บ โอ้โห โอ้โห อร่อยไหมคะ อ่ะ ดื่มน้ำค่ะ ดื่มน้ำ อื้อหือ โอ้โห โอ้โห ดูผิดดูถูก
ขึ้นไหม พลังขึ้นไหม
พลังไม่ขึ้นเลย
วัดพลังใหม่ครับ
น้องอยู่นิ่งๆ ก่อนลูก ให้พี่เขาวัดก่อน
ดูพลังหน่อย
นิ่งๆ ก่อนนะ
เอาอีกปะ เอาอีกปะ กินรอเลย กินรอเลย ไหนกินไปด้วยได้ กินไป
เอาเสื้อออกลูก เอาเสื้อออก
กินไปด้วย กินไปด้วย อุ๊ย
เขิน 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 กัดเสื้อกันแล้ว เขิน เขาเขินนะเนี่ย
99 โอ้ ไป
เขิน
อ่ะ ไปแล้วเนี่ย ไปแล้ว อ่ะ กินโชว์กินโชว์
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งพี่จะไปทำงานแล้ว
นี่คำใหญ่เลย จะไปทำงานแล้วเร็ว
อ้ากว้าง อ้าปาก
อ้ากว้างเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โอ้โห มันจึ้งมาก พอ 99 พอ
ขอบคุณพี่ด้วยครับ ขอบคุณพี่ด้วยลูก
ครับด้วย
ขอบคุณครับ นี่ใช่อยู่นี่หมดชามแล้วเนี่ย
อ่ะ กินอีก กินอีก
กินอีก กินอีก กินอีกลูก กินอีกลูก
ซดเลยลูก ซดเลย
ซดน้ำอีก อ้าว พี่ไปจะไม่กินเลยหรือไง
อันนี้ถั่วไก่
ทิชชู่มาม่าเอาไว้
เอาไว้
ครับ เอาวางไว้ลูก พอแล้ว
ทิชชู่พี่
ของมาม่า
ของมาม่า
ครับ อ่ะ ลูกกินข้าวให้เสร็จเร็วๆ รีบมานอนลูกมา อย่าเล่นครับ
มาม่า
อิ่มแล้ว โอเค มาหามะ กินน้ำยัง
กินน้ำแล้ว
อ่ะ โอเค มานอนกับมะ
กินนม ขนมปัง ขนมปังน้ำขอกิน
เอาอีกแล้วเหรอ ยังไม่อิ่มอีกเหรอ
ปาก ปากแล้ว
กินข้าวต้มเสร็จต่อด้วยขนมเค้กเหรอลูก
ปากแล้ว